ฉันรู้จักกับไมค์มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ฉันทรมานมากในทุกๆวันที่ฉันต้องทนอยู่กับไมค์
ไม่ทำผมเจ็บแสบมากไม่น่าทำกับผมอย่างนี้ได้
ไม่มันทำให้ผมต้องปวดหัวเช้ากลางวันเย็นจนผมต้องกินยาแก้ปวดให้ตายพระเจ้า
ไม่ทำให้ธุรกิจของฉันมีปัญหาฉันเกลียดไม่
หากคุณมีอาการแบบคนเหล่านี้อาการที่เกิดจากไมเป็นต้นเหตุไมที่ว่าคือไมเกรนนั่นแหละครับนอกจากอาการปวดหัวที่เขาจะให้กับคุณแล้วยังมีอาการนอนไม่หลับหงุดหงิดง่ายคลื่นไส้รู้สึกอยากอาเจียนอาการเบลอ ไวต่อแสงเสียงกลิ่น ไมเกรนเป็นโรคที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตเป็นอันดับต้นๆของประชากรทั่วโลกจากสถิติพบว่าประเทศไทยมีคนป่วยเป็นโรคไมเกรนถึงสิบล้านคนพบมากในวัยทำงานเกิดผลทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงและสาเหตุที่ทำให้คุณเป็นไมเกรนก็เพราะ
เบอร์ของโทรศัพท์ฮัลโหลค่ะบอส ไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ย ขอโทษพี่ขอโทษ
โอ้ยปวดหัววันนี้ฉันขอลาปวดหัวมากเลยค่ะ
ชนชนชนโอ้ยระยองก็ได้
ฮัลโหลพรุ่งนี้เขาไปหาตัวเองไม่ได้แล้วนะปวดหัวมากเลย
สวยมาก โอ้ยเอฟไม่ทันน่ะ
สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากทำตัวเองกันทั้งนั้นแต่จริงๆก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะไมเกรนเกิดได้จากสาเหตุอื่นอีกด้วยเช่นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยการมีประจำเดือนหรือแม้กระทั่งการกินอาหารอาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการมากเกินไปและคุณรู้ไหมกว่าครึ่งหนึ่งของคนไข้ไมเกรนการรักษายังไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอเนื่องจากรักษาไม่ถูกต้องรักษาไม่ต่อเนื่องเข้าไม่ถึงแพทย์และโรงพยาบาล แต่คุณไม่ต้องตกใจไปนี่เลยแอปพลิเคชันที่จะทำให้ปัญหาจากไมเกรนของคุณหายไป แอป Smile Migraine ผู้ช่วยของผู้ป่วยไมเกรนถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยไมเกรนสามารถบันทึกอาการตามอาการปวดศีรษะยาที่ทานพร้อมปรึกษาและขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญไมเกรนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเพิ่มขึ้นและทำให้ผู้ป่วยไมเกรนกลับมายิ้มได้มากขึ้นพูดง่ายๆก็เป็นเหมือน Migraine Care Program โปรแกรมที่ทำขึ้นเพื่อดูแลรักษาชาวไมเกรนโดยเฉพาะการทำงานของแอปนี้จะต้องเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็บันทึกอาการสิ่งกระตุ้นที่คาดว่าจะก่อให้เกิดอาการยาที่ทานอยู่จากนั้นระบบจะวิเคราะห์ว่าคุณเป็นไมเกรนอยู่ระดับไหนแล้วโดยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าระดับถ้าผลออกมาว่าคุณเป็นระดับที่ สามถึงห้า แสดงว่าอาการไมเกรนของคุณมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้น คุณต้องไปพบหมอเพื่อเปลี่ยนตัวยาหรือปรับแผนการรักษาใหม่
มันสุดยอดมากเลยค่ะ
ถูกใจผมมากเลยครับ
ส่วนเทคโนโลยีเราใช้อัลกอริทึม Machine Learning Based ที่มีการพัฒนาและศึกษาวิจัย โดยการนำคนไข้ไมเกรนจริง ๆ มาทดลอง จากนั้นก็นำเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาจับเพื่อให้สามารถประเมินอาการออกมาเป็นระดับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากนี้เรายังมี Migraine Community บทความดีๆเกี่ยวกับโรคไมเกรน ให้คุณได้เข้าไปอ่าน แสดงความคิดเห็นและแชร์ส่งต่อไปให้เพื่อนๆได้ แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโหลดแอปวันนี้ คุณจะได้รับฟีเจอร์การแจ้งเตือนไปเลยฟรีๆ เมื่อคุณอยู่ใกล้สิ่งกระตุ้นที่จะทำให้เกิดอาการไมเกรน เราจะทำการแจ้งเตือนผ่านการ tracking กับแอปอื่นๆ ในมือถือของคุณ หยิบมือถือของคุณขึ้นมาได้เลย สามารถดาวน์โหลด Smile Migraine Application ได้แล้ว ทั้งทาง App Store และ Google Play แล้วคุณจะบอกลาไมไปได้เลย
ตั้งแต่ฉันรู้จักกับ Smile Migraine อาการปวดหัวของฉันก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ
ทำให้ชีวิตผมอ่ะดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม
ตื้นตันใจมากเลยค่ะที่ได้ใช้แอปพลิเคชันที่ดีๆแบบนี้ หายปวดหัวแล้ว